ทีมงานเคที่มีเซอร์ไพรส์เล็กๆสำหรับสมาชิกของเราท่านหนึ่งนั่นก็คือคุณมาธานะคะเซอร์ไพรส์ แค่หยังแค่หยังแค่หยัง
สบายอยู่ว่ากองอีหยังมันผู้เดียวมาไว้อีหยังเนี่ย
อ่านดู
ที่นอนที่ให้คุณหลับฟินๆในแบบของคุณ
SuperBed ดู เขาบอกว่าที่นอนรุ่นนี้ตอนห้องแบบกระทบกระเทือนกระโดดน้ำกับเฮียลองเบิ่ง เลิศที่นอนรุ่นนี้ที่เขาเลือกให้ที่มาทาเพราะว่าคุณวีไปเห็นในเน็ตมาเทียบสเปคเทียบราคาแล้วก็เทียบเรื่องของคุณภาพและการรับประกันแล้วที่นอนรุ่นนี้บ่แพงเลยนะคะและที่สำคัญนุ่มมากๆเขาก็เลยเลือกมาให้พี่มาทานะคะเป็นที่นอน Dynamic มี iCoil 1200 เป็นที่นอนพ็อกเก็ตสปริงเอกสิทธิ์เฉพาะของ SuperBed รุ่นนี้เอิ้นว่ารุ่น Bounce เป็นสีส้มแยกการเคลื่อนไหวสมมติว่าเจ้าพลิกคิงกับคนข้างๆมีบ่คนข้างๆ
บ่
คนข้างๆกับสิบ่หูเมียรองรับน้ำหนักสูงสุด 320 กิโลกรัมรับประกันโครงสร้าง 10 ปี นุ่มแต่ไม่ยวบ แน่นแต่ว่าไม่แข็ง มี2 feeling ให้เลือกส่งฟรีขวดไทยอันนี้คือส่งฟรีเนาะหวังว่าจะชอบนะคะที่นอน SuperBed
ชอบมา
ชอบมาก เป็นยังไง feeling ได้ทดสอบด้วยตัวเอง
จะนอนจังสิก็อยากนอนเหรอ
ที่นอนแบบว่างามที่สุดตั้งแต่เคยมีมา
มี